อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับทำอะไรครับทำอะไร
อ่าอยู่อนุสรณ์สถานสิบ
จุฬาครับ ตอนนี้กำลังกางเต็นท์ครับ
กางเต็นท์นอนม็อบครับ <laughs> สองวันหนึ่งคืนครับ
เธอได้ยินผู้คนร้องไหม ร้องเพลงนั้นไงเพลงคนคลั่งโกรธ นี่คือดนตรีของผู้คนที่จะไม่เป็นทาสใครอีกแล้ว เมื่อหัวใจเต้นระรัวเสียง สะท้อนจังหวะกลองระรัวก้อง นั้นชีวิตหนึ่งจะเกิดขึ้นมายามพรุ่งรุ่งวัน มาเถิดรวมรณรงค์ประจันใครจะมันคงยืนหยัดทางฉัน นอกแนวประการปิดกั้นมีโลกใหม่ๆที่ปรารถนา เธอร่วมสู้ด้วยกันให้ได้มาซึ่งสิทธิสู่เสรี เธอได้ยินผู้คนร้องไหม ร้องเพลงนั้นไงเพลงคนคลั่งโกรธ นี่คือดนตรีของผู้คนที่จะไม่เป็นทาสใครอีกแล้ว เมื่อหัวใจเต้นรัวเสียงสะท้อนจังหวะกลองระรัว
อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับทำอะไรครับทำอะไร
อ่าอยู่อนุสรณ์สถานสิบ
นั้นชีวิตหนึ่งจะเกิดขึ้นมายาม
จุฬาครับ ตอนนี้กำลังกางเต็นท์ครับ
กางเต็นท์นอนม็อบครับ <laughs> สองวันหนึ่งคืนครับ
รุ่งรุ่งวัน จะให้ได้ไหมมนทีให้ได้ชูธงของเราก้าวปรีพาไป
สนุกครับนี่ครับบรรยากาศตอนนี้ก็ เริ่มกางเต็นท์แล้วกาแฟกำลังจะตั้งแล้วนะครับ
อาจมีล้มมียังอยู่คงเธอจะยืนตรงลองสู้ดูไหม
ป้ายกำลังมาครับเดี๋ยวเราดูป้ายครับ นี่เรารวมป้ายจากหลายมหาลัยนะครับ จากการเคลื่อนไหวในแต่ละที่นะครับมารวมกันในงานนี้ฮะ
เลือดของผู้พลีชีพจะอาบน้องทุ่งถนนแดงจากทา
บึ้ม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 
เธอได้ยินผู้คนร้องไหม ร้องเพลงนั้นไงเพลงคนคลั่งโกรธ นี่คือดนตรีของผู้คนที่จะไม่เป็นทาสใครอีกแล้ว เมื่อหัวใจเต้นระรัวเสียง สะท้อนจังหวะกลองระรัวก้อง นั้นชีวิตหนึ่งจะเกิดขึ้นมายามรุ่งรุ่งวัน